เก้าอี้ถือพ่อ เก้าอี้ของพ่อตรงนี้เก้าอี้ ท่านพระครูบอกเก้าอี้ตัวพ่อตรงนี้ เก้าอี้ของพ่อตรงนี้ ตรงนี้ครับพ่อตรงนี้ ลำดับต่อไปท่านประธานจะได้อัญเชิญ สักการะ พระบรมสารีริกธาตุขอเชิญท่านครับ ในนามเจ้านายฝ่ายเหนือขอเรียนเชิญท่าน เจ้าภาคินัยณเชียงใหม่ครับ นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโน นะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะ นะโมมหาสังฆัสสาปิวิสุทธสีลวิธิโน นะโมโอมัตยารัตถสะรัตนัตยัสสะสาธุกัง นะโมโอมกาตีตัสสะตัสสะวสุตยสปิ นะโมกาลปภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัทวา นะโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทา นะโมกาลัสสะเตเชนะ วิจินหิโหมิเตชวา ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธะ องค์นาถะแสวงคุณบุญยิ่งใหญ่ ขอนอบน้อมต่อธรรมอาอำไพ พระตรัสไว้ดีแล้วแก้วสมา ขอนอบน้อมอริยคณะสงฆ์ ทิฏฐิตรงทรงศีลสิ้นกังขา ด้วยนอบน้อมไตรรัตน์ดังสัจจา ถ้อยวันทาว่าโอมต้นโขงขำจงสำเร็จประโยชน์โชติผล จงล่วงพ้นโทษทันอันต้อยต่ำดังประกาศนอบน้อมถ่อมกระทำจงพ้นกรรมจันไรในบรรดา อานุภาพน้อมนำคำนอบน้อม พึงถึงพร้อมสวัสดีนิเถิดหนา ตลอดกาลทุกเมื่อเพื่อสักการะ น้อมวันทาด้วยเดชพิเศษกรรม จงปรากฏเดชาอานุภาพ ที่น้อมกราบเกิดผลมงคลธรรมณมงคลพิธีที่น้อมนำ ด้วยคุณคำบูชา ว่านะโม ปุริมันจะติสังราชาตตระโสปสาสติ คัทธัพพานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตาปิตัสสะมหะโวอินทมานามหปราอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโต ยสสิโนโมทมานาอัทังสุทักขินันจะติสังราชาวิรุณโหตัปสาสติ กุมพันดานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตาปิตัสสะมหโวอินทุมานามหปราอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโต ยสสิโสโมทมานาอัทังสุปัจฉิมันจะติสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชา ยสสิโสปุตตาปิตัสสะมหโวอินทมานามหปราอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสสิโสโมทมานาอัทังสุ อุตรัญจติสังราชาวิกุเวโรตปสาสติยัคขานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตาปิตัสสะมหโวอินทมานามหปราอิทิมันโตชุติมันโต วันวันโตยสติโสโมทมานาทังสุปุริมติสังทัตระโถทักขิเนนวิรุณหโกปฏิปจิเมนวิรูปโข กุเวโรอุตรังติสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรติสา สันทัตมานาอัทังสุ นะโมนมัสการ 10 นิ้ว ข้าพเจ้าขอนมัสการคุณพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ Itipi so bhagavā พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า Tikaviti คือดวงหทัยของพระองค์ Arahaṃ sammāsambuddho คือฝ่าพระบาทของพระองค์เบื้องขวา Vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū คือฝ่าพระบาทของพระองค์เบื้องซ้าย Anuttaro purisadammasārathi คือฝ่าพระหัตถ์ของพระองค์เบื้องขวา Satthā devamanussānaṃ คือฝ่าพระหัตถ์ของพระองค์เบื้องซ้าย Buddho bhagavāti คือพระรัตนทั้งเก้าของพระองค์ Ma a u คือดวงพระเนตรของพระองค์เบื้องขวา Isvā su คือดวงพระเนตรของพระองค์เบื้องซ้าย Buddho คือลมอัสสาสะปัสสาสะของพระองค์ Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttaṃ matthake matthaluṅganti คือพระอาการ 32 คือมหาบุรุษลักษณะ 32 ประการ และอนุพยัญชนะใหญ่น้อย อีก 80 ประการ Asaṃvisulo kusa kubba คือพระทวารทั้งเก้าของพระองค์ Itipi so visese i isese buddhanāme i imenā buddhataṃ so i iso taṃ buddhapīti i คือพระมหามงกุฎของพระองค์ จงเป็นมงกุฎสวมเกล้าตัวข้าพเจ้าทั้งหลาย ณ เวลาวันนี้ Tamatthaṃ pakāsento satthā āha จงมาเป็นอำนาจของตัวข้าพเจ้าทั้งหลาย ณ เวลาวันนี้ Buddhasaṃ maṅgalaṃ loke upa api คือพระมงคลเพชรของพระองค์ จงเป็นมงคลเพชรสวมเกล้าตัวข้าพเจ้าทั้งหลาย ณ เวลาวันนี้ Paramattha kuru mudhu kiri nidhi kere medhe คือพระสังวาลเพชรของพระองค์ จงเป็นสังวาลเพชรคาดตัวข้าพเจ้า ณ เวลาวันนี้ Buddhaṃ ko iti puraṃ taṃ จงมาเป็นหนังหุ้มตัวข้าพเจ้าทั้งหลาย ณ เวลาวันนี้ Dhammaṃ ko iti puraṃ taṃ จงเป็นเนื้อ ทั้ง 600 ชิ้น ฉาบทาองคาพยพของข้าพเจ้า ณ เวลาวันนี้ Saṅghaṃ ko iti puraṃ taṃ จงมาเป็นกระดูกทั้ง 300 ชิ้น ปะติดปะต่อองคาพยพของข้าพเจ้า ณ เวลาวันนี้ Iti pāramitā tiṃsā iti sabbaññamāgatā iti bodhinamuppato itipi so ca te namo. Ayantu bhonto idha dānasīlāni nekkhammapaññā saha viriyakhantisuccādhiṭṭhānaṃ mettupekkhāyudhāyuvo āvudhāni gaṇhāthāti คือพระบารมีทั้ง 30 ทัศขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมาเป็นสง่าราศีของตัวข้าพเจ้าทั้งหลาย ณ เวลาวันนี้ Vessubussa คือหัวใจท้าวเวสสุวรรณ จงมาเป็นประกาศสิทธิ์ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ณ เวลาวันนี้ Itthīpātake จงมาเป็นเกิบแก้วสวมเท้าข้าพเจ้าทั้งหลาย ณ เวลาวันนี้ Hanumānānasaṃ sataṃ คือกำลังพญาหนุมานจงเป็นกำลังของข้าพเจ้าทั้งหลาย ณ เวลาวันนี้ แม่พระธรณีเจ้าเอ๋ย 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 อยู่แล้วหรือยัง อยู่แล้วหรือยัง สังฆาตัง โลกัง กวิทู จงมาเป็นเกือกทองรองรับลูกทั้งหลายนี้ไปเถิด ยาตรา จะ เม ภวิสสติ นะกาโร คือพระกุกุสันโธ พุทโธ โมกาโร คือพระโกนาคมโน พุทโธ พุทธกาโร คือพระกัสสโป พุทโธ ทากาโร คือพระสิริสักยมุนีโคตโม พุทโธ ยะกาโร คือพระอริยเมตไตรโย พุทโธ ปัญจพุทธา นะมามิหัง บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้มีพระเดชพระคุณ พระราชรัชมุนีอธิบดีสงฆ์แห่งวัดสวนดอก พระอารามหลวง และคณะสงฆ์